เดี๋ยวมาต่อครับคลิปที่2นะครับ กับแคท 312D 2กับ ฮิโน่เมกา เอ้ยสมองเงินนะฮะเมกาสมองเงิน นะครับ195เอ้ยซูโม่ขออภัยซูโม่นะฮะ โอ้ย ลึกครับ ไป นี่โชว์เลยความแรง อ้าว จอดแงกแล้วคันนั้น คนขับไม่อยู่ครับ นะฮะไปไหนวะ โอ้บุ้งกี่ ดินติดบุ้งกี่แล้ว แสบมังเด้อ แต่งเบิร์มก่อน นี่ เดินตามแนวอ่ะ นี่ฮะการขุดนี่ครับแต่งปึ๊บ อันนี้บูมอ่ะอาร์มยาวครับอันนี้บูมสั้นนะฮะอาร์มสั้นนะครับ โอ้จอดอยู่นี่ ลวงแล้วลวงแล้ว อ๋อมีรูให้ใส่นั่นด้วยฮะ สายไอ้ บอกลำ ลวงแล้ว โอ้ลมเย็นครับ นะฮะช่วงบ่ายๆครับ อากาศดีฮะ2 ตัก 3ใส่เยอะหน่อยลูกเป้4 ตัก5 ตักกันเลย ทีมงานอื่นรับ8 ตักนะครับ นะฮะ ดูฮะ3 ตัก ทีมงานนี้ขุด ตักดินได้4 ตักนะฮะ ไม่เหมือนทีมงาน อื่นนะอื่นได้7-8 ตัก นะฮะ 4ไป ประหยัดดินครับ ตักดินได้8ได้4 ตักโอ้ยแซะดิแซะดิอย่างนี้ก็แซะดิ อย่างนี้ก็แซะดิ เดี๋ยวเดินไปดูมุมนู้นต่อครับ นี่ รูปตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ จ้วงครับโอ้โห น่าจะเป็นโหมดเฮดนะ โหมดเพย์ปะเพย์โหลด ปึ๊บ จุดอาร์มครับ ปึ๊บ โอ้ กึ่งกึ่งกึ่งพอดิ <laughs> เออดิล่วง ไปแล้วปูน อ๋อ เอาพุทธ ใส่ตัวกันนี่นะครับกัน ที่ดินที่หินใส่ครับ กันลูกรังกัน หินกันดินกระเด็นใส่ครับใส่กระจก อุ้ย เต็มคำเลย ปึ๊บไม่มีโหลด เครื่องหมายไม่มีโหลด ตักอีกตักอีก จะพออะไรเนี่ยได้แค่4ตักเอง เอาอีกเอาอีกเอออะไรเอาอีก ไป5ตัก อ๋อ หกตัก โอ้ฟัน ดูสุดครับ ยังไม่สุด คิวนี่ เอาแล้วครับ ไงต่อ ยังไงต่อทีนี้ คิวไหม รั่วอีกแล้ว แหมหมุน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  <laughs> โอ้ย